สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ พบกับ 5 เกมมือถือที่คุณต้องเล่นจากเว็บไซต์ mustplay.in.th สนับสนุนโดย PlayPoint บริการเติมเงินเกมมือถือทั่วโลก ผ่าน iTunes Gift Card และ Google Play Gift Card ครับ เกมแรกสัปดาห์นี้เอาใจสายเกลือกันหน่อยกับ Fate Order คราวนี้ใครรอภาษาอังกฤษบอกเลยว่าไม่ต้องรอแล้ว เกม RPG ที่เน้นหนักในเรื่องของการขนเอาตัวละครจากซีรีส์ Fate มากมายถึง 50 ตัว และแต่ละตัวก็มีจุดเด่นความสามารถที่แตกต่างกัน ซึ่งผู้เล่นจะต้องจัดสรรและเลือกโจมตีให้ได้ นอกจากนี้ตัวเกมยังใส่ระบบกาชาปอง ให้ได้ลุ้นเหล่าตัวละครหายาก เรียกว่าใครสายเปย์มาจัดในเวอร์ชันนี้ รับรองได้เปย์หนักกว่าเดิมแน่นอน ใครที่คิดถึงเกมยิงข้ามไปมาอย่าง Gunbound ตอนนี้มาให้หายคิดถึงแล้วกับ Gunbound M เกม shooting ที่ให้ผู้เล่นจัดทีมรถถังประจันบาน ยิงข้ามฟากใส่ศัตรู โดยกติกาการเล่นเหมือนกับเวอร์ชัน PC แต่เพิ่มเติมด้วยลูกเล่นของฉาก องศาการยิง และแรงลม ที่บอกเลยว่าสนุกและท้าทายมากขึ้น แถมด้วยระบบการเล่นแบบจัดอันดับเพื่อวัดว่าใครแม่นไม่แม่น คอเกมยิงข้ามฟากบอกเลยว่าเกมนี้เล่นแล้วคิดถึงครับ มาสนุกกันต่อกับเกมที่ 3 Dear Leader เกมแอคชั่นสุดฮาที่นำเอาท่านผู้นำเกาหลีเหนือมาเป็นตัวละครหลักชูโรง กับเรื่องราวชวนขำขันว่าด้วยสัตว์ประหลาดบุกโลก และเกาหลีเหนือคือฮีโร่ที่ต้องปกป้องโลกให้ได้ ภายในเกมมีมากมายด้วยแอคชั่นกวนๆและเหล่าตัวละครสุดฮาที่เรียกว่าคุณเห็นแล้วต้องคุ้นและประหลาดใจ คอเกมแอคชั่นอยากเล่นอะไรเบาสมอง จัดไปเกมนี้ครับ กลับมาที่แนว shooting กับ Over Touch เกมแนวยิงที่รับบทเป็นหน่วยรบอิสระที่ต้องเข้าต่อสู้กับวายร้ายในสถานการณ์ต่างๆ รูปแบบเกมมีตัวละครให้เลือกเล่นมากมาย และมี skill เฉพาะตัวที่ไม่เหมือนกัน แถมด้วยคอนเทนต์สนุกๆ อย่าง Raid Boss มาให้ท้าทายเล่นกันด้วย ใครที่เคยเล่นเกม shooting ตามตู้เกม เกมนี้สนุกไม่ต่างจากเกมตู้เลยครับ
Now, existence, you see, is something that is spontaneous. Means that which happens
เกมสุดท้ายกับ WarReign เกม Strategy ที่ให้คุณได้เลือกเผ่า3เผ่านั่นคือมนุษย์ ปีศาจและเอลฟ์กับการต่อกรในสงครามสามเส้าที่คุณต้องวางแผนกลยุทธ์เอาชนะชิงความเป็นใหญ่ให้ได้ ซึ่งกลยุทธ์ที่ว่านั้นมีทั้งการส่งกองทัพไปโจมตีปล้นทรัพยากรจากฝั่งตรงข้าม และอื่นอีกมากมายที่จะพาคุณไปสู่ชัยชนะ แถมตัวเกมมีหลากหลายภาษาและเอฟเฟกต์ที่ทำมาเยี่ยมซะด้วย คอเกมวางแผนสงครามไม่ควรพลาดครับ และนี่ก็คือ 5 เกมมือถือที่คุณต้องเล่นในสัปดาห์นี้ ใครชอบเกมไหนถูกใจเกมอะไร สามารถไปโหลดเล่นกันได้ ก่อนจากขอฝากติดตามข่าวสารเกมมือถือได้ที่เว็บไซต์ www.mustplay.in.th กันนะครับ สำหรับสัปดาห์นี้ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่กับ 5 เกมมือถือที่คุณต้องเล่นในสัปดาห์หน้า ขอบคุณสำหรับการติดตาม สวัสดีครับ